ไอคิวเข้าบ้านไปแล้ววะ จบแล้วเอาอุ้ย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  ป้าตกใจหมด เอามอไซค์หายเลยเอาไปไหนอะมอไซค์อะมันตกเหรอ
พี่บาส
เฮ้ยมันกระเด็นหายไปเอา เอาเอาตายกู เฮ้ย
ไม่ต้องเฮ้ย
<laughs> อย่าแซงเว้ยรถเจ้าพ่อใครแซงโดนงี้ตลอดแหละโอ้จะทำท่าตีลังกาก็ไม่บอก ไอคิวลองทำนี่คิวเอา <laughs> โอ้นอนเกาแค่เกาเกาตูดเฮ้ยอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกเดี๋ยวกันอย่าลุกอย่าลุก เออนอนก่อน เดี๋ยวลุกทำไม โอ้โหเป็นชาวแก๊งเลยเช็ดรุ่น เพื่อนยืนหมดไอ้นี่นอนแม่งกินแรงเพื่อนเหรอ มึงกินแรงเพื่อนเหรอเอ้าโทษโทษโทษคิวเอ้าไอ้สวัสดี ใครบอกให้ก่อกองไฟตรงนี้ มัน เอ้โทษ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 เจ็บไหมน่ะถ้าตายแม่งเจ๋งว่ะ หงไฟหง อ่ะ ดูด้านซ้ายดิ
พี่บาสพี่ดูรถผมพี่
เอาตายเลยแป๊บหนึ่งดูเกงในก่อนเฮ้ยคือเกงในสีสีฟ้า เฮ้ยเกงเกงในสีเฮ้ยเกงในสีฟ้าว่ะ แถวนี้เคยคุมรู้เปล่า พี่ขอแป๊บหนึ่งนะ เออ เอาไอ้เหี้ยไม่ตาย ชัดรุ่นเอาวิ่งมาหาเรื่องกูอีกเอ้ยผมขอโทษฮะเรื่องนี้คุยกันได้นะครับเชี่ยแม่งถึงกูแล้ว โอ้ยถีบกูอีกเดี๋ยวไอ้ดำเดี๋ยวกันเฮ้ยน่าเป็นไง กูเป็นมวยกูเป็นมวย ดูมือมันดิเกาตูดดิพี่เว้ย เกาตูด เกาตูด
อินดี้ที่สุดแล้วเนี่ย
ใครใครมายืนฮอตวะน่ะ
ดับเบิลแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวกูตาย
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาลวกอ้า เชี่ย เอาโว้ย เอาตาย เจ็ดรุ่น เอา มาร์คพี่ขอตัว
โอ้โห
เจ็ดรุ่นไปไงวะเนี่ย จบแล้วกูจบลวง
ยืนนิ่งก็ล่วง ไม่ล่วง
เดี๋ยว เดี๋ยวหัวกระแทก
มาแล้วพี่ โอ้
เจ็ดรุ่นเฮ้ยนี่ปีนทางนี้ปีนทางนี้ปีนทางนี้เอ้าใครตีลังกาวะได้เนี่ย เฮ้ยเฮ้ยทางนี้เดินไป เอาไอ้บ้าเฮ้ย
ไหลไหล
โอ้ย เฮ้ยได้แล้วโว้ยผ่านแล้วโว้ย
วิ่งมากัน
เอาไปละ เอา เดี๋ยวก่อนโอ้ยก็พูดกันดีๆก็ได้เอาเอาลุกลุกไม่ขึ้นอ่ะ เฮ้ยมันต้องวิ่งว่ะ โอ้ยเชี่ย ตายตายตายเฮ้ยคิวเว้ย คิวโอ้ย เดี๋ยวกัน เดี๋ยวกันเสยตุย โอ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอ้ยช่วยเดี๋ยวก่อนเร็ว เออ เอาเอาลัว คิวทำไร เออ เอาไอ้คิวเดี๋ยวกัน กูเจ็ดรุ่น เฮ้ยเอา เดี๋ยวกัน ไม่ใช่ไปอ๋ออ๋อขึ้นบันไดข้างหลังดิเว้ยอยู่ข้างหน้าเว้ยไปเอามาร์ค อู้น่าสงสารเอาเอาตายโทษ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวการเดี๋ยวการคิวโอ้ คิวตาย
เฮ้ย
อุ้ยเจ็ดรุ่นกอดไรเดอร์เอาเอาเอาเจ็ดจิบหายแล้วไม่อยู่บนรถแม่งน่ากลัวติ๊กแท็กติ๊กแท็กโอ้เจ็ดรุ่นโอ้ยจนมุมด้วยเจ๊ โอ้โอ้ เอาเอาเอาเจ็ดรุ่นดูมันเอา เอาแล้วมึง
เอากันแล้วก็ต่อยกันดีกว่าเอ้า
วู้ฮู้ เอา ไม่ต้องแรงมากเชื่อพี่เออเอออุ้ย ช่วงโอ้เจ็ดรุ่นศพใครวะหน้าน่าสมเพชโอ้ โอ้ยเดี๋ยวก่อนโธ่ เฮ้ยใครเข้าคนสุดท้ายขี้กากว่ะ หายแล้วกูใครเข้าคนสุดท้ายขี้กากใครเข้าคนสุดท้ายขี้กาก ใครเข้า ใครเข้าคนสุดท้ายวะ
ไอ้ดูด้วยว่าอันดับห้า
เจ็ดรุ่นอันดับห้าโลเลย
ไอ้ใครบอกที่